แรกที่จะเข้าสู่สนามเป็นคณะสี
คณะสีมรกตนะคะสีเขียวนะคะ
ทำไมเป็นคณะสีมรกตอาจารย์เป็นสีเขียวๆนะเนี่ย
ค่ะ นะคะในการนี้ท่านนิมิตสุทธิประภานะคะท่านอดีตนายก องค์การบริหารตำบลท่าม่วงนะคะให้ความสนับสนุนมา 1,000 บาทขอเสียงตบมือด้วยค่ะนะคะขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจารย์สถิตนาเมืองรัฐจำนวน500 บาทนะคะโรงเรียนขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขณะนี้นะคะวง โยธวาทิตจากโรงเรียนโพนทองพัฒนานะคะ นำขบวนพาเหรดของเราติดตามด้วยผู้ถือป้ายโรงเรียนท่าม่วงวิทยาคมนางสาวสุภารัตน์สุทธิประภานะคะปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 นะคะ และนางสาววนิดาสุทธิประภานะคะ นักเรียนชั้นม .5/1 นะคะ คทากรโรงเรียนนะคะนายจตุรงค์สอนศรีนะคะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 นะคะ
มโนราดีดให้
เอาสีเขียวเขากับน่ารักแอบแบลดิ ท่านได้เห็นยังไงเขาขี่มา
อุปกรณ์หลายหลาย อุปกรณ์หลายหลาย
แม่บอ เมาอยู่ โอ้ยทำงานไปเสมียน เงินเดือน15,000จ้าแม่ โอ้ยทำงานสบายแต่งตัวสวย อ๋อ ผู้ชายบอกแม่ ผู้ชายกับมั่งมากหลาย เรียกตัวไหนแม่ เล่นไปเลยแม่ นักเรียนแม่ ตามุนตาเจอมุนดินตายจริงเลย
เปิด อยู่ท่าบานคือผิวค่ะ
เอาเราบ่เตะออกได้ดันนะ
บังกล้อง อาจารย์มันพากันบังกล้องมาเลย เอาไปเหรอไปเหรอเรา
ถ่ายหรอก
มันพากันบังกล้องแม่